สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่อง HugbannaChannel เจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะพามาทำอันก๋วยเตี๋ยวแห้งนะเจ้า เฮาจะมาทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งไว้นะเจ้า เห็นในคลิปเรีลในติ๊กต็อกนะเจ้า เฮาก็จะมาลองทำกั๋นดูนะเจ้า มาเจ้า เฮามาเริ่มทำกั๋นเลยเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่น้ำส้มสายชูไปก่อนนะเจ้า ใส่ไป 5 ช้อนโต๊ะนะเจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวเจ้า ซีอิ๊วขาว 5 ช้อนโต๊ะเต้ากั๋นเจ้า หรือว่าจะเอาตวงในทัพพีก็ได้นะเจ้า อย่างละ 1 ทัพพีก็ได้เนาะ อันนี้ตวงเป๋นจ๊อนโต๊ะก็จะดูง่ายนะเจ้า ตามด้วยซอสปรุงรสเจ้า
ใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะเจ้า
ต่อไปซอสหอยนางรมเจ้า 3 ช้อนโต๊ะเจ้า ตามด้วยซีอิ๊วดำเจ้า อันนี้เป๋นซีอิ๊วดำธรรมดานะเจ้า ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำฉลากส้มนี่นะเจ้า ซีอิ๊วดำ 5 ช้อนโต๊ะเจ้า ต่อไปก็ใส่ซอสพริกลงไปเจ้า ซอสพริกนะเจ้า ได้อยู่ 3 ช้อนโต๊ะนะเจ้า หมดพอดีเจ้า ต่อไปน้ำตาลทรายเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะเจ้า ก็จะเป๋นก้อนเหียหน่อยนึ่งเนาะ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะเจ้า พริกไทยขาวป่นนะเจ้า ประมาณครึ่งช้อนชาเจ้า จากนั้นแม่กิ๊ฟก็จะเพิ่มน้ำเปล่าไปนะเจ้า เป๋น 3 ทัพพีเนาะ จากนั้นก็เปิดเต๋านะเจ้า ใจ๊ไฟอ่อนนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะเคี่ยวก่อนเนาะ เคี่ยวหื้อเครื่องปรุงละลายนะเจ้า แล้วก็หื้อมีความข้นเหนียวเหียหน้อยนะเจ้า คนเป๋นครั้งคราวนะเจ้า นี่เจ้า ก็เริ่มสีเข้มขึ้นแล้วนะเจ้า นี่ แม่กิ๊ฟก็จะเคี่ยวประมาณ 5 นาทีนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปอละเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปิดเต๋าเลยเนาะ พอคลายความร้อนลงนะเจ้า ฟองอากาศก็จะหายไปละเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะพักไว้หื้อเย็นนะเจ้า แล้วก็นำใส่ภาชนะตี้มีฝาปิดนะเจ้า แล้วก็สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นได้เป๋นอาทิตย์นึ่งนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะมาลวกลูกจิ๊นนะเจ้า แล้วก็ไส้กรอกนะเจ้า นี่ แล้วก็ลวกหมูหมักนะเจ้า จุ่มลงไปเลย นี่ เฮาก็ลวกหมูพอประมาณนะเจ้า หมูก็จะได้นุ่มเนาะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะเจ้า พอลูกจิ๊นลอยตั๋วขึ้นแบบนี้แล้วนะเจ้า พองตั๋วแล้วเนาะ แม่กิ๊ฟก็จะตักขึ้นเลยเจ้า ต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะลวกผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้งนะเจ้า ลวกผักเสร็จแล้วนะเจ้า ก็ตักขึ้นเลยเจ้า จากนั้นเฮาก็ลวกเส้นนะเจ้า ก็จะใจ๊เป๋นเส้นเล็กเนาะ พอเส้นนุ่มได้ตี้นะเจ้า ก็จะตักขึ้นเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งของเฮานะเจ้า ก็จะตักใส่นะเจ้า นี่ 1 ช้อนโต๊ะนะเจ้า ใส่ประมาณจ๊อนเกิ่งเนาะ ใส่หอมเจียวเจ้า ใส่กุ้งแห้งนะเจ้า เติมพริกป่นนะเจ้า พริกป่นนี่จะเติมบ่เติมก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮาปรุงในน้ำซอสอยู่แล้วนะเจ้า ปรุงน้ำตาลเพิ่มเจ้า ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งของแม่กิ๊ฟก็จะบ่ค่อยหวานนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็เลยเพิ่มน้ำตาลลงไปนะเจ้า ก็จะติดหวานสักหน่อยนะเจ้า ถ้าคนบ่ค่อยมักหวานก็อาจจะพอดีนะเจ้า ใส่ต้นหอมคื่นฉ่ายลงไปเจ้า แล้วก็เพิ่มบะนาวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเฮาก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะขอบีบบ่านาวลงไปเนาะ แล้วก็คนคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเจ้า วันนี้ก็ขาดถั่วดินนะเจ้า ถั่วดินบ่มีนะเจ้า ถั่วดินคั่วป่นนะเจ้า ก็จะลำ ก็จะนัวขึ้นแหมหน้อยเนาะ นี่เจ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเฮาก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อย เส้น ขอชิมก่อนนะเจ้า มาเจ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้ง นี่เส้นเหนียวนุ่ม ใส่แล้วต้องรีบกิ๋นนะเจ้า เพราะว่าเส้นจะอืดเนาะ เส้นจะอืด เส้นจะติดกั๋น ลูกชิ้น ก็สำหรับวันนี้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเปื้อนๆ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่กิ๊ฟนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย